เธอคือสาวหมวย รวยเสน่ห์ผู้เริ่มต้นชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่วัยรุ่น และยังคงโลดแล่นอย่างต่อเนื่องมาตลอดนับสิบปีในหลากหลายบทบาท ตั้งแต่พิธีกร วีเจ นักแสดง นางแบบ รวมถึงในบทบาทล่าสุดกับการเป็น ทูตผู้ลี้ภัย เธอคือ Working Woman ตัวจริงแห่งวงการ ได ไดอาน่า จงจินตนาการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อยากไปยืนฝั่งนู้นอะ
ทำไมฮะ
ออร่าน้องเขากระแทกหน้าค่ะ
เหมือนกันอยากจะไปยืนฝั่งนู้นเหมือนกัน
เราแลกไหมวันนี้
โอ้โห นี่คุณไดน่านี่หลายท่านอาจจะไม่ทราบ คือหลายท่านทราบว่าเป็นนักแสดง เป็นพิธีกร
ใช่ค่ะ
เป็นนักพากย์
ครับ
เป็นคนทำงานสายบันเทิงมา แต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าเป็นทูตผู้ลี้ภัย
ครับ
ค่ะ
รับตำแหน่งเมื่อไหร่ฮะ
ก็ประมาณ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละคะ
วันนี้วันที่
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนที่แล้วค่ะ
สิบเก้ามิถุนายน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนเศษๆเดือน
ครับ
ใช่ค่ะ
นิดหน่อยทำไม
นี่ถือว่าเป็นคนแรกเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คนแรกของไทย
เมืองไทยเราไม่เคยมีตำแหน่งนี้
ไม่เคยมีค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆในประเทศไทยตอนนี้คนน้อยมากที่จะทราบว่าผู้ลี้ภัยเป็นใครมาจากที่ไหนอะค่ะ
อืม ครับ
อืมอืม
แล้วบังเอิญว่ามีโอกาสโชคดีที่ทีมงานเขาเลือกเราแล้วก็มีโอกาสได้ได้ร่วมงานกับทางทีมงานแล้วก็เลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วยังมีกลุ่มคนกลุ่มนี้อยู่ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา
ค่ะแล้วตอนที่เขามาติดต่อ
ครับ
ไดเนี่ยรับงานนี้เพราะอะไรคะ
เออจริงๆปกติเวลาติดต่องานเนี่ยเราจะคิดเรื่องเงินก่อนใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ต้องตื่นเช้าขนาดนี้ใช่ไหม
อุ้ย
แต่ว่า แต่ว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเราเราทำอะไรเรา
ค่ะ
ได้อะไรจากสังคมมาเยอะแล้วค่ะเรามีโอกาสในการทำงานแล้วก็มีอะไรหลายๆ
อืม
ครับ
อย่างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรกลับคืนให้สู่สังคมบ้างเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อืม
ครับโดย
ก็ ก็เลยคิดว่าทำดีกว่า
ครับโดยพื้นฐานน้องไหนจริงๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของผู้ลี้ภัยนะครับไปเห็นแล้วสะท้อนอะไรกลับมากับตัวเองบ้าง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะว่าพวกเขาเป็นใครมาจากที่ไหนค่ะแต่ว่าแล้วเราก็เหมือนกับคนทั่วไปคือจะสับสนว่าผู้ลี้ภัยกับแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันจะคล้ายๆกันแต่ว่า
อืม
อืม
ใช่
พอหลังจากที่เข้าไป ทำความรู้จักมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ได้ทราบว่าผู้ลี้ภัยเนี่ยคือผู้ที่ลี้ภัยเข้ามาจริงๆหมายความว่าบ้านเขาหรือว่าที่ที่เป็นประเทศของเขาบ้านของเขาเนี่ยไม่สงบพอที่เขาจะอยู่ได้เขาต้องหนีภัยอันตรายมาพักพิงในที่ที่เขาคิดว่าปลอดภัยจนกว่าเขา
อืม
ครับ
จะสามารถกลับไปในบ้านของเขาได้แต่บางทีเนี่ยมันก็แย่หน่อยตรงที่ว่าบางทีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเขาก็ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับไปก็เลยเหมือนกับว่าเร่ร่อนไปเรื่อยๆอะค่ะคราวนี้
อืม อืม
ครับ
เราจะเป็นส่วนที่จะเข้าไปช่วยอะไรเขาได้บ้างก็น่าจะเป็นงานของหนูและทีมงานที่จะต้องดูกันต่อไปค่ะ
ช่วยอะไรฮะหน้าที่ของทูตเนี่ยฮะช่วยอะไรฮะ
อืม
จริงๆแล้วหน้าที่หลักๆก็คือช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนค่อนข้างที่จะไม่ทราบว่า
อืม
ผู้ลี้ภัยคืออะไรเป็นใครมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะเริ่มจากการประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆเขา
ใช่ค่ะ
คงไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกนอกจากโอกาสอะค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆหนูไดไม่ตื่นเร็วขนาดนี้เมื่อสักครู่
อ๋อครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้เพราะว่าเรื่องนี้ก็เลย
คุยกัน มาในฐานะนี้ใช่มาในฐานะนี้
ใช่ค่ะจริงๆ
เอ๊ะตอนแรกที่บอกว่าทีมงานเลือกเราเนี่ยทีมงานที่หมายถึงใครฮะทีมงานที่หมายถึงรัฐบาล
ทีมงานคือไม่ค่ะทีมงานทีม USCRI อะค่ะ
อ๋อ
ภาษา
อ๋อ
ก็เป็นตัวแทน
ไทยเรียกว่าอะไรนะคะ
สำนักงานผู้ลี้ภัย
เหมือนเหมือนเป็น
สำนักงานคณะกรรมการผู้
ผู้ลี้ภัยของสห
แห่งสหประชาชาติ
ลี้ภัย
ของสหรัฐประจำประเทศไทย
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาเลือกเราเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เออมีมีคล้ายๆกับหน่วยงานนำเสนอชื่อเราเป็นตัวเชื่อมประสานไปที่องค์กรนี้ก่อนไหมฮะ
เอ่อ หนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเขาก็คงจะมีการประชุมกันในทีมงานค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับนักแสดงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตมั้งคะเราก็เลย
โอ้
โอ้โหใช้คำดีนะ
ท้ายสุดก็เลยเป็นเราอะค่ะ
ผม เหมือนจะแต่งงานยังไง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆจริงๆคือคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือเราทำงานทุกวันเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราเราจะทำไปเพื่ออะไรแต่ว่า
ไม่รู้ได้ไหน ค่ะ อืม
อืม
พอเรามาทำงานนี้ปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยดูคนพวกนี้สิถึงแม้ว่าเขาไม่มีแม้แต่บ้านของตัวเองแต่เขายังมีกำลังใจที่จะสู้เขา
ครับ อืม ครับ
อืม
ยังมีกำลังใจที่จะตื่นมาทุกวันแล้วถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเขาจะมีวันที่เราจะได้กลับบ้านไหมหรือว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เขามีกำลังใจแล้วเราล่ะจะมัวขี้เกียจทำไมตื่นออกมาจากลุกออกมาจากที่นอนนะคะทุกคนออกมา
อืม อ๋
เรื่องถูกคนแล้วล่ะค่ะ
ทำงานกันดีกว่า
อ
อายุเท่าไหร่ฮะโทษฮะ
เนี่ย
หนูอะคะสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
เอาจริงๆสิคะคุณไดอาน่าคะ
สิบเจ็ดโอ้ ยเด็กจริงๆนะครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดอ๋อครับใช่ลึกซึ้งนะครับ
โอ้แต่ความคิดนะ โอ้ความคิดเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากนะ
แล้วก็แล้วก็ไดเนี่ยไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยคือในเมืองไทยเนี่ยมีเก้าแห่งในสี่จังหวัด
อืม
ค่ะ
หนูไปมาแล้วด้วยเห็นภาพข่าว
ค่ะที่หนูไปเนี่ยไม่ได้เป็นค่ายผู้ลี้ภัยค่ะแต่ว่าเป็นที่พักพิงชั่วคราวค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเพิ่งที่จะเขาเพิ่งหนีมาค่ะที่จังหวัดตากแล้วเสร็จแล้วคราว
อืม อื ม อ๋อค่ะ
ครับ
นี้เนี่ยหนูก็เลยลองลงไปดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าการที่เราจะเป็นทูตการที่เราจะเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงปัญหาของเขาเป็นยังไงก็เลยขอทางทีมงานลงไปดูด้วยตัวเองว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ อืม
อืม
พอไปเห็นปุ๊บก็
ครับ
มันมัน
รู้สึกยังไงคะ
มันอธิบายไม่ถูกค่ะมันเหมือนกับว่า
อืม
มันต้องกลับมาบ้านแล้วก็ค่อยๆย่อยไอ้สิ่งที่เรารับมาเพราะว่า
อืม
ครับ
ภาพที่เราเห็นกับสิ่งที่เราเห็นจริงๆนะวันนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
อืม
คือภาพที่มันสะกิดใจเรามากที่สุดก็คือเด็กแบบเด็กมากๆเลยนะคะเด็กประมาณห้าขวบอะค่ะแล้วที่ขาเนี่ยเป็นสะเก็ดระเบิดอะค่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะสะเก็ดระเบิดโด
อืม อ๋อครับ
โดนสะเก็ด
นขา
เป็น
ระเบิดค่ะ
ค่ะ
แผลเป็นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็อุ้มน้อง
อืม
อุ้มน้องขวบสองขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กหมดเลยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากจะช่วยแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก็ก็คงจะใช้ช่องทางต่างๆในการประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกไปยังประชาชนถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วยเหลืออะไรก็
ครับ อืม
ก็ลองมาดูกันว่าจะมีอะไรที่เราทำได้บ้าง
คือ คือภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันมันแตกต่างกับที่เราคิดไปเลยใช่ไหม
อ่า อืม
ใช่ค่ะคือคือเราคิดเอาไว้ยังไงเนี่ยเห็นจริงๆแล้วมัน
ครับ
หนักกว่า
มันตรงข้ามกันเลยเหรอครับ
เข้าใจไหมคะเวลาเรามองตาค่ะ
อืม
แล้วเวลาบางทีเราคุย
มันก็รู้ใจสิครับมองตา
เรา อืมเหมือนคนรู้ใจเลยไม่ใช่
เอามองมองตามองตาเข้าไปเด็กเด็กคนนี้
คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเรามองตาปกติเนี่ยเราคุยกันได้เราก็จะถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง
เออ ครับ
แต่เนี้ยเรามองตาแล้วรู้สึกว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับเราอ่ะ แล้วเราก็อยากจะถามเขาแต่ว่าเราสื่อสารกันไม่ได้
อืม
เราพูดกันไม่ได้ ก็ก็เพียงแบบสื่อสื่อสารผ่านล่ามว่าเ
ครับ
อืม
ป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เขาก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรค่ะเด็ก ๆ แต่ละคนโตแล้วเจ็ดขวบแต่ก็ยังตัวเล็กมากอยู่เลยอะค่ะ
ไปแรกๆเนี่ยร้องไห้นะฮะ น้ำตาร่วงไหม
ที่ร่วงเนี่ยนะคะน้ำตาร่วงเนี่ยก็คือก่อนหน้าที่ได้ไปที่ที่บริเวณนี้เนี่ยได้ไปที่เขาเรียกว่าอะไรคะ refugee center หรือ
ค่ะ
อืม
ว่าที่ที่ดูแลชั่วคราวของที่กรุงเทพเนี่ยค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเขียนจดหมายมาหาว่าแบบมีใครอยากจะพูดอะไรหรือเล่าอะไร
ครับ อืม
อืม
ให้เราฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กๆก็เขียนจดหมายมาแล้วแล้วเราอ่านแล้วเราซึ้งมากค่ะเพราะทุกวันเราใช้ชีวิตแบบชีวิตแบบคนในวงการบันเทิง
ครับ
คน
ค่ะก็จะมี
อืม
เมืองนะ
คนคอยดูแลตลอดเวลาแต่ว่า น้องเขาก็จะเขียนจดหมายมาบอกว่าไม่ไม่มีข้าวกิน
ครับ
ไม่มีอะไรเลย แล้วก็แบบดื่มน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อ๋อ
ช่วยเขาหน่อยได้ไหมเขาอยากเรียนหนังสือ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้เรียน เพราะว่าในประเทศไทยของเราจริงๆตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของผู้ลี้ภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นเป็นคนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
สถานภาพของเขามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงคะก็
อืมครับมีมีท่านผู้
อืม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันต้องมันละเอียดอ่อนนะคะมัน
คือมัน มันสะกิดใจนะ
เออนะ
ใช่ค่ะ
คะอืม
ครับมีท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับบอกว่าก็อยากจะ